มาต่อกันที่ข้อหกนะคะ มานะซื้อผงซักฟอก สาม กล่อง ราคากล่องละ สี่สิบสองจุดสองห้า บาท ซื้อสบู่ สิบสอง ก้อน ราคาก้อนละ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า บาท มานะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ทั้งหมดในที่นี้ก็มาจาก ต้องเอาราคาผงซักฟอกนะคะ รวมกับราคาสบู่ ใช่ไหมเวลาเราซื้อของ เราก็ต้องเอาราคาของสินค้าสินค้ามารวมกัน ซึ่งราคาผงซักฟอกเนี่ย มันใช่ สี่สิบสอง บาทไหม ไม่ใช่ มันก้อนละ สี่สิบสองจุดสองห้า บาท แต่เขาซื้อทั้งหมด สาม ก้อน เพราะฉะนั้นราคาผงซักฟอกก็ได้จาก สี่สิบสองจุดสองห้า คูณ สาม ราคาสบู่ก็เช่นเดียวกันนะคะ สบู่ซื้อ สิบสอง ก้อน ราคาก้อนละ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า บาท ก็คือ สิบสอง คูณกับ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า พอได้ราคาผงซักฟอก ราคาสบู่แล้วเราก็เอาทั้งสองมาบวกกัน ซึ่งการคูณทศนิยมเนี่ย คูณปกติตั้งคูณปกติเลยแล้วใส่จุดทีหลังนะคะ อย่าง สี่สิบสองจุดสองห้า คูณ สาม สาม ห้า สิบห้า ใส่ห้าทด หนึ่ง สาม สอง หก บวกหนึ่งเป็น เจ็ด เจอจุดใส่จุด สาม สอง หก สาม สี่ สิบสอง อันนี้คือราคาผงซักฟอก มาราคาสบู่ เวลาคูณเอาตัวที่มีหลักมีมากกว่าจำนวนมากกว่าขึ้นก่อนนะคะ มีสี่ตัวก็เอาสี่ตัวขึ้นก่อน การคูณสลับที่กันได้ เพราะฉะนั้นจะเอา สิบสอง ขึ้นก่อนหรือ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ขึ้นก่อนก็ได้นะคะ ไล่คูณ สอง ห้า สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เจ็ด สอง สิบสี่ ทดอีกหนึ่งเป็นสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ทดอีกหนึ่งเป็นสาม สอง หนึ่ง สอง อ่า เมื่อกี้จะจุดลืมใส่จุดนะคะ ต่อมา หนึ่ง คูณทุกตัว หนึ่ง อยู่ในหลักสิบ เริ่มคูณ ต้องใส่ตัวเลขตรงนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งหลักหน่วยใส่เลขศูนย์ หนึ่ง คูณห้า เป็นห้า หนึ่ง คูณเจ็ด เป็นเจ็ด หนึ่ง คูณหนึ่ง เป็นหนึ่ง หนึ่ง คูณหนึ่ง เป็นหนึ่ง จะจุดใส่จุด ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ห้าบวกห้าเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง จะจุดใส่จุด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ ทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สอง สาม สี่ เอา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก พอได้ราคาผงซักฟอก ราคาสบู่นะคะ นักเรียนก็เอามาบวกกัน ตั้งจุดให้ตรงกันนะคะ ตั้งจุดให้ตรงกันถึงจะบวกกันได้ บวกเลย ห้า เจ็ด เจอจุดใส่จุด ตรงกับช้อยไหน นะคะ ไปข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ก็เหมือนกับข้อที่หกเมื่อกี้นี้เลย กุ้งราคากิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท หมึกราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ แม่ซื้ออย่างละ สองจุดห้า กิโลกรัม อย่างละหมายความว่ากุ้งก็ซื้อ สองจุดห้า กิโล ปลาหมึกก็ซื้อ สองจุดห้า กิโล เพราะฉะนั้นจะจ่ายเงินนะคะ ก็คือราคา กุ้ง บวกกับ หมึกนั่นเอง ราคากุ้งบวกกับหมึก ราคาหมึก กุ้งกิโลละสองร้อยห้าสิบบาท ซื้อ สองจุดห้า กิโลกรัม ก็คือคูณ บวกกับหมึก หมึกราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาท ซื้อ สองจุดห้า กิโลกรัม ก็คูณ สองจุดห้า ตั้งคูณ อ่ะ มาหากุ้งก่อน สองห้าศูนย์ คูณ สองจุดห้า ห้าคูณศูนย์เป็นศูนย์ ห้าห้ายี่สิบห้าใส่ห้าทด สอง ห้าคูณสองเป็นสิบ ทดอีกสองเป็นสิบสอง เมื่อกี้จุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่เราก็ใส่จุดไว้ สองคูณศูนย์เป็นศูนย์ แล้วเริ่มใส่ที่หลักนี้ก่อนนะ สองคูณศูนย์เป็นศูนย์ สองห้าสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองสองสี่ทดหนึ่งเป็นห้า ตรงนี้ไม่มีเลขก็คือเลขศูนย์ บวกกัน เจอจุดตรงนี้ อันนี้คือของกุ้ง หมึก หนึ่งเจ็ดห้าจุดห้าศูนย์คูณ สองห้า ห้าคูณศูนย์เป็นศูนย์ ห้าห้ายี่สิบห้าใส่ห้าทด สอง ห้าห้ายี่สิบห้าทดอีกสองเป็นยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดทด สอง เจ็ดห้าสามห้า ทดอีกสองเป็นสามเจ็ดใส่เจ็ดทด อ่ะ นะคะ พอ ไล่คูณไปทีละอันนี้ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้าห้ายี่สิบห้าใส่ห้าทดสอง ห้าห้ายี่สิบห้าทดสองเป็นยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดทด สอง ห้าเจ็ดสามห้าทดอีกสองเป็นสามเจ็ดใส่เจ็ดทด สาม ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าทดอีกสามเป็นแปด ต่อมาเอาสองคูณทุกตัว สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองห้าสิบทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สองเจ็ดสิบสี่ทดอยู่หนึ่งเป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สองหนึ่งสองทดหนึ่งเป็นสาม เอาสองนี้บวกกัน ศูนย์ ห้า เจ็ด แปด สามทดหนึ่ง สี่ การใส่ทศนิยมนะคะ ตัวตั้งสองตำแหน่ง ตัวคูณหนึ่งตำแหน่ง คำตอบจะต้องเป็นสามตำแหน่ง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็นับ หนึ่ง สอง สาม ใส่จุด นี่คือ หมึก โจทย์อยากถามว่าต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เราก็เอาสองนี้มาบวกกัน การบวกนะคะ ตั้งจุดให้ตรงกัน เราเอาตัวที่มี จำนวนตัวเลขเยอะกว่าขึ้นก่อน ก็คือ สี่ร้อยสาม สิบแปดจุดเจ็ดห้าศูนย์ ศูนย์ตัวนี้จะเอามาหรือไม่เอามาก็ได้นะคะ ไม่ผิด บวกกับ หกร้อยยี่สิบห้าจุดศูนย์ ใส่จุดก่อน จุดต้องตรงกัน มีศูนย์อยู่ข้างหลังหนึ่งตัว ข้างหน้าคือหก สอง ห้า ตรงนี้ไม่มีเลขมันคือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด จุด สาม ทดหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก ห้า หก สิบ ตอบข้อไหน ตอบข้อไหน ข้อที่แปด ซื้อเสื้อ สาม ตัว ราคาตัวละ สองร้อยยี่สิบห้าบาทจุดห้าศูนย์ บาท กางเกง สี่ ตัว ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า บาท จ่ายค่าเสื้อกับค่าต่างกันกี่บาท คราวนี้เขาต้องการอยากรู้ว่าจ่ายต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันคือเครื่องหมายลบแน่ๆ นะคะ ต่างกันคือเครื่องหมายลบ เราก็ต้อง เอาค่าเสื้อ ลบกับค่ากางเกง เราถึงจะรู้ส่วนต่าง แต่ครูยังไม่รู้นะว่าค่าเสื้อหรือค่ากางเกงอะไรแพงกว่า ค่าเสื้อจะหาได้จากอะไร หาได้จากเสื้อราคาตัวละ สองร้อยยี่สิบห้าบาท จุดห้าศูนย์ บาท ซื้อสามตัว ซื้อสามตัวก็คูณสามไปเลย ค่ากางเกง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า จุดเจ็ดห้า ซื้อสี่ตัวก็คูณสี่ เราต้องมาหาค่าเสื้อกับค่ากางเกงก่อน แล้ว ค่าอะไรเยอะกว่าเราค่อยเอานั้นเป็นตัว ค่าเสื้อสามตัวราคาตัวละ สองร้อยยี่สิบห้าบาทจุดห้าศูนย์ บาท กางเกงสี่ตัวราคาตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า บาท จ่ายค่าเสื้อต่างกับกางเกงเท่าไหร่นะคะ ต่างกันคือลบกันนะคะ ต่างกันคือลบกัน นักเรียนก็ต้องหาค่าเสื้อก่อน แล้วก็หาค่ากางเกงนะคะ ค่าเสื้อหาได้จาก ราคาตัวละ สองร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบ คูณสาม นะคะ
เกง
สอง สองห้าจุดห้าศูนย์คูณสาม
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า คูณสี่
สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ สามห้าสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง
สี่ห้ายี่สิบใส่ศูนย์ทด
สามห้าสิบห้าทดหนึ่งเป็นสิบหกใส่หกทดหนึ่งสามสองหกทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ด
สองเจ็ดสองสิบสี่ทดอีกสองเป็นสิบหก ไม่ใช่ค่ะครูพูดผิด เจ็ดสี่ยี่สิบแปดทดอีกสองเป็นสามสิบใส่ศูนย์ทด
สามสองหก นะคะทศนิยมสองตำแหน่ง
สามเก้าสี่สามสิบหกทดอีกสามเป็นสามสิบเก้าใส่เก้าทดสาม
พอได้ค่าเสื้อค่ากางเกงแล้วปุ๊บ ค่าเสื้อกางเกงเอามาลบกันนะคะ
ห้าสี่ยี่สิบทดอีกสามเป็นยี่สิบสามใส่สามทดสอง
นักเรียนก็ตั้งลบ นักเรียนก็ตั้งลบ
สี่หนึ่งสี่ทดอีกสองเป็นหก
หกร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้าศูนย์
ทศนิยมสองตำแหน่งหนึ่ง
ลบกับ
สอง ใส่จุด
หกสามเก้าจุดศูนย์ศูนย์
อ่ะ ค่าเสื้อหกร้อยหกสิบหกบาท ค่ากางเกงหกร้อยสามสิบเก้าบาท
ลบให้ครูหน่อยได้เท่าไหร่
หาว่าต่างกันเท่าไหร่เราก็เอาสองนี้มาลบกันนะคะ
ลบเลยลบเลยได้เท่าไหร่ ตรงกับข้อไหนนะคะ
สองตัวนี้
อ่ะ ข้อที่เก้า ซื้อเงาะสามกิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ มังคุดห้ากิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ แม่ต้องการ แม่ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะคะ อันนี้เหมือนกับข้อหก ข้อเจ็ด จ่ายเงินซื้อของก็ต้องเอาราคาของที่เราซื้อมาบวกกัน เงาะ บวกกับมังคุด ซึ่งค่าเงาะนะคะ ซื้อสามโล ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ ก็เอาสามคูณยี่สิบห้า มังคุดห้าโล ราคากิโลกรัมละ สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า บาท ตั้งคูณ เวลาคูณเอาตัวที่มีตัวเลขเยอะกว่าขึ้นก่อน ตำแหน่งตัวเลขเยอะกว่า สามคูณศูนย์เป็นศูนย์ สาม ห้า สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง ห้า สาม สิบห้าทดหนึ่งเป็นสิบหก ใส่หกทดหนึ่ง สาม สอง หกทดหนึ่งเป็นเจ็ด อันนี้เลขหกนะลูก สองตำแหน่ง หนึ่ง สองตำแหน่ง นับมา หนึ่ง สอง ใส่จุด นี่คือค่าเงาะ ต่อมาค่ามังคุดนะคะ คูณห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ห้าทดสอง เจ็ด ห้า สาม ห้าทดอีกสองเป็นสาม เจ็ด ใส่เจ็ดทดสาม เจ็ด ห้า สาม ห้าทดอีกสามเป็นสาม แปด ใส่แปดทดสาม ห้า หนึ่ง ห้า อันนี้คือค่ามังคุด เราเอามารวมกัน การบวกเอาตัวเลขไหนขึ้นก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นการลบต้องเอาตัวมากกว่าขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นครูก็เอา เจ็ดสิบหกจุดห้าศูนย์ ขึ้นก่อน บวกกับตั้งจุดให้ตรงกัน ตั้งจุดแล้ว ข้างหน้ามีแปด สองตัว ข้างหลังมีเจ็ดกับห้า บวกกัน หกบวกแปดเป็นสิบสี่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง ตอบเท่าไหร่ไม่รู้ บวกให้ครูหน่อย บวกก่อนแล้วค่อยตอบ บวกด้วย บวกเอง บวกกันด้วย บวกได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ แล้วเลือกเอาว่าตรงกับช้อยไหนนะคะ ข้อเก้า บวกด้วยนะคะ อ่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายเหมือนข้อที่หกเลย ซื้อเสื้อสามตัวราคาตัวละสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ กางเกงสามตัวราคาตัวละห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้าบาท เสื้อกับกางเกงต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันคือเครื่องหมายลบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเสื้อลบกางเกง ยังไม่รู้ว่าอะไรนะกางเกงน่าจะแพงกว่า เพราะฉะนั้นกางเกงขึ้นก่อน การลบต้องเอาตัวเลขที่มากกว่าขึ้นก่อนนะคะ เสื้อ กางเกงสามตัว ราคาตัวละห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ เสื้อสามตัว ราคาตัวละสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ตั้งคูณ สาม ห้าสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ทดอีกหนึ่งเป็นยี่สิบสองใส่สองทดสอง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ทดอีกสองเป็นยี่สิบสามใส่สามทดสอง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ทดอีกสองเป็นยี่สิบเก้า ใส่เก้าทดสอง ห้า สาม สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ นี่คือค่ากางเกง ต่อมาข้างเสื้อ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ คูณสาม สามคูณศูนย์เป็นศูนย์ สาม ห้า สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สาม หนึ่ง สาม เป็นสี่ สาม ห้า สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สี่ สาม สิบสอง ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสาม สองตำแหน่ง อ่ะ แล้วเราก็มาลบกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามจุดสองห้า ลบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ ห้า สองลบห้าไม่ได้ยืม สิบสอง สิบสองลบห้าเหลือเจ็ด เจ็ดจุดใส่จุด สองลบสี่ไม่ได้ยืม เหลือแปด เหลือสาม เหลือสี่